เป็นฝ้าหนักมากค่ะ เป็นมา 20 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้หมดประจำเดือนตั้งแต่อายุ 41 หรือ 42 ทันทีที่เราหมดประจำเดือนนะคะ ฝ้าจะมามาก กระก็จะมาเยอะ ริ้วรอยต่างๆเนี่ย ระบบของผิวหน้าเนี่ยไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ลองมาทุกอย่าง ไปหาหมอปรึกษาเกี่ยวกับผิวหน้า ไม่ว่าจะเป็นหมอตามโรงพยาบาล หรือหมอตามคลินิกเวชกรรมเสริมความงาม เครื่องสำอางใช้แบบเกรดดี counter brand ทุกยี่ห้อ แต่ไม่อยู่ค่ะ จนตอนนี้มาเจอ JOLASMA นะคะ JOLASMA เริ่มใช้เพียงครั้งแรกเห็นผลทันที ทันทีที่ใช้คืนแรกตื่นมาน่าจะรู้สึกว่าน่าจะนุ่มแล้วก็ฉ่ำน้ำมากนะคะ ลองใช้ไปเรื่อยๆ กระปุกที่ 1 กระปุกที่ 2 พอขึ้นกระปุกที่ 3 พบเลยค่ะว่าฝ้าที่ฝังลึก กระริ้วรอยต่างๆเนี่ยกระชับขึ้น ฝ้าเนี่ยจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คนมาถ่ายรูปเนี่ยเราไม่ต้องใช้แอปช่วยเลย คราวนี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้างในกระปุกนี้นะคะ JOLASMA เป็นครีมฐานน้ำค่ะ เพราะการที่เขาเป็นครีมฐานน้ำเนี่ย หน้าเราจะไม่มันแล้ว ผิวหน้าเราเนี่ยจะดูดซึมได้ลึกขึ้น ริ้วรอยต่างๆนะคะร่องกว้างต่างๆเนี่ยจะแคบลงอย่างเห็นได้ชัด เขาบอกว่ามันกระชับขึ้น ถามว่าจริงไหม ใช่เลยนะคะ 2. ทำไมฝ้าถึงจางลง JOLASMA มี Botanical Complex B ที่เข้าไปจัดการดูแลฝ้าได้ถึงระดับชั้นลึกถึงเมลาติโนไซต์ รอยเหี่ยวย่นต่างๆ JOLASMA มี Life Plankton นะคะ จากทะเลน้ำลึกที่เข้าไปดูแลเกี่ยวกับความไม่กระชับต่างๆ ริ้วรอยต่างๆ แล้วก็ไปเพิ่มให้เป็นอาหารผิว ทำให้ผิวหน้าเนี่ยดีขึ้นมาก ตอนนี้ใช้ JOLASMA มา 1 ปีแล้วไม่ผิดหวังเลยค่ะ อายุ 50 แล้วก็ยังเดินต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มั่นใจจนมีบางคนบอกว่าทำไมหน้าเด็กลงมาก JOLASMA เลยค่ะ แนะนำนะคะ ชิ้นนี้ กระปุกเดียวเอาอยู่ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ผิวหน้าลำคอ ริ้วรอยใต้ตา ไม่ต้องโบท็อกซ์ไม่ต้องไปหาหมอศัลยกรรม JOLASMA เอาอยู่จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ